รายการคุยกับท็อปโดยท็อป ศราวุธ พลอยประดับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบสี่นาฬิกาที่นี่ สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวลาของรายการคุยกับท็อปกับผมดีเจท็อป ศราวุธ พลอยประดับนะครับเราเจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทางแพลตฟอร์มของ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับคลื่นข่าว talk อันดับหนึ่งในวงการวิทยุเราก็ยังมีแพลตฟอร์มของออนไลน์ทั้งทางเพจของ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง Talk แล้วก็รวมถึงที่แฟนเพจของคนลูกทุ่งด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเป็นภาคต่อครับหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกับเคนโดครับเคนโดก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนในวงการข่าวมาวิเคราะห์เรื่องราวของอาการอ่านข่าวว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะแบบไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของออนไลน์เข้ามา disrupt เราทำให้เกิดการแข่งขันต้องมีลีลาการใส่อารมณ์หาตัวตนหาความที่เป็นบ่งบอกว่านี่คือข่าวของคุณ และก็ทำให้เกิดเรื่องของดราม่าของประเด็นข่าวขึ้นมาข่าวหนึ่งบางทีเสนอกันเป็นชั่วโมงมีประเด็นนั้นประเด็นนี้ขึ้นมานะครับนั่นคือเรื่องราวของการช่วงชิงซึ่งเรตติ้งในสมรภูมิทีวีดิจิตอลซึ่งในปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงจริงๆเพราะว่าช่องมันมีเยอะรายการก็มีเยอะครับวันนี้ครับเรามาคุยกันอีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องของประเด็นคนทำรายการโทรทัศน์ในประเภทการประกวดร้องเพลงซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหทีนี้เรากดรีโมทไปที่ช่องไหนเนี่ยทุกช่องต้องมี การประกวดร้องเพลง ขึ้นมาอย่างน้อยสักหนึ่งรายการหรือว่าบางช่องก็อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปวันนี้ครับเราจะต่อสายไปคุยกันกับรองกรรมการผู้อำนวยการช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์รายการดังๆที่เรารู้จักกันดีในจอทีวีก็คือดวลเพลงชิงทุนแล้วก็ The Golden Song ที่โอ้โหคือฮามากๆครับไปพบกับคุณน้องครับชวิตธนิตชัยชาติครับสวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติมาคุยกับพี่ท็อปวันนี้นะครับวันนี้พี่ท็อปโปรยมาเนี่ยต้องบอกว่าต้องมาคุยมาคุยในประเด็นนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หลายๆคนอยากจะรู้จริงๆเลยนะครับว่าทำไมปัจจุบันเนี่ยทุกช่องต้องมีการประกวดร้องเพลงมันเข้มข้นดุเดือดมากๆเลยครับ
พี่ท็อปสวัสดีค่ะพี่ท็อป ค่ะยินดีค่ะ ค่ะจริงๆแล้วรายการประกวดร้องเพลงค่ะพี่ท็อปมีมานานมากแล้วค่ะก็มีตั้งแต่อดีตเนาะซึ่งจะมีตั้งสามห้าเจ็ดเก้าจนทุกวันนี้เป็นดิจิทัล
อืม
ทีวีใช่ไหมคะก็ยังคงมีรายการประกวดร้องเพลงอยู่นะคะแล้วก็ คนไทยค่ะเป็นคนที่ชอบสนุกชอบรื่นเริงชอบฟังเพลงรวมถึงเป็นคนที่ชอบร้องเพลงด้วยดังนั้นอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ยังทำให้รายการเพลงเนี่ยค่ะยังครองใจคนไทยอยู่
อืม อืมนะครับแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นการประกวดที่อาจจะอยู่ตามงานวัดตามเวทีที่เราไม่ได้เห็น่นะแต่ว่าตอนนี้มันเอาทุกอย่างเนี่ยมาอยู่บนในจอให้เราได้ดูกันเยอะขึ้น
ใช ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เป็นโอกาสโอกาสหนึ่งที่ที่เขาจะได้เชียร์ ผู้เข้าแข่งขันซึ่งอาจจะเป็นคนที่บ้านเขาอาจจะเป็นคนรู้จักจังหวัดเดียวกันหรือร้องเพลงสไตล์เดียวกันหรือร้องเพลงกับศิลปินที่เขาชื่นชอบแล้วเขาเองก็เป็นคนที่ชื่นชอบในการร้องเพลงด้วยส่วนหนึ่งค่ะเวลาที่มีรายการประกวดร้องเพลงพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยคนเข้าถึงได้ง่ายอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหลักๆที่ที่ทำให้รายการประกวดร้องเพลงยังครองใจของคนไทยอยู่ค่ะ
อ๋อ อืมนะครับในในฐานะที่น้องเองก็อยู่ในแวดวงการทีวีนะครับมันเข้มข้นขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปีไหนครับพอที่เราจะบอกปีกะเกณฑ์ได้ไหมครับ
โอ้ คือจริงๆในการประกวดร้องเพลงนี่เข้มข้นมานานมากแล้วนะคะแต่ถ้าถ้าถ้าในมุมชัดๆที่หลายๆคนอาจจะคิดถึงเนี่ยค่ะก็เป็นในช่วงของดิจิทัลทีวีที่มันมีหลายช่องใช่ไหมคะมี มีการแตกช่องเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะแล้วก็แต่ละคนก็จะต้องนำคอนเทนต์ของตัวเองจากที่เคยเป็นผู้ผลิตเมื่อก่อนเป็นผู้ผลิตส่งช่องต่างๆใช่ไหมคะสามห้าเจ็ดเก้าแล้วเมื่อเมื่อตัวเองประมูลแล้วมีช่องของตัวเองเนี่ยค่ะมันก็ทำให้แต่ละช่องเนี่ยมีความที่มีศักยภาพและมีความสามารถในการผลิตรายการโทรทัศน์ที่เมื่อก่อนเป็นแค่ผู้ผลิตแล้วส่งช่องเนี่ยตอนนี้มีสถานีของตัวเองก็เลยได้ผลิตรายการของตัวเองด้วยแล้วก็ออกอากาศในช่องของตัวเองตรงนี้มันทำให้มีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยศักยภาพทั้งที่เขามีสื่อเองในมือด้วยแล้วก็ศักยภาพในการที่ผลิตรายการเองได้ด้วย
อืม อืม อ๋อ อืม อืมนะครับแต่นี้แน่นอนว่าทุกช่องมีหมดเลยนะคือเปิดไปก็เจอกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าเพลงลูกทุ่งบ้างสักแบบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีเพลงลูกกรุงบ้างหรือก็แม้กระทั่งเพลงอ่าสากลเพลงที่เป็นเพลงป๊อปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เกิดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
การการคิดรายการโดยเฉพาะน้องเป็นโปรดิวเซอร์นะครับรายการทีวีเนี่ยนะครับจะต้องคิดยังไงครับให้มันเกิดความแตกต่างทั้งทั้งที่พื้นฐานของรูปแบบรายการเนี่ยมันคือการประกวดร้องเพลง
อืมจริงๆแล้วมันเป็น detail ข้างในมากกว่าค่ะว่า
อืม
ใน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 หนึ่งรายการเนี่ยที่เราที่เราประกวดร้องเพลงเนี่ยเราควรจะมีองค์ประกอบเหมือนเราทำกับข้าวอะค่ะ เราทำกะเพราไก่ไข่ดาวทุกร้านทำได้เหมือนกันหมดคือกะเพราไก่ไข่ดาวทีเนี้ยมันขึ้นอยู่กับรสมือของของแม่ครัวของกุ๊กของแต่ละคนละค่ะว่า
อืม อืม
สิ่งที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาน้ำตาล พริกกะเพราหรือหมู อันนี้คือสัดส่วนมากกว่าว่าเราจะปรุงไปในปริมาณที่เท่าไหร่
อืม
รวมถึงวัตถุดิบต่างๆที่ที่มีมาค่ะว่าเราควรจะเป็นวัตถุดิบประเภทไหนคุณภาพประมาณไหนอะไรอย่างไรบ้างบางทีผู้เข้าแข่งขันเนี่ยค่ะอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่า เขามีความสามารถในเวทีหนึ่งก็ยังสามารถจะไปประกวดในเวทีอื่นอื่นอื่นได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะและพอมาถึงในรายการของเราเองเนี่ยเหมือนเราเป็นพ่อครัวเราก็ต้องดูว่าเขายังจะมีมุมมองมีเสน่ห์หรือมีความสามารถอะไรที่ที่มีความหลากหลายที่ที่เราควรจะหยิบตรงนั้นนะคะมามาชูโรงหรือมาทำอีกครั้งหนึ่งหรือมา
อืม อ๋อ
restage อีกทีหนึ่งหรือบางคนเนี้ยค่ะเวลาเขาโตขึ้นก็ตามความสามารถเขาเปลี่ยนไปเขาได้เจอร่องเสียงที่เพราะขึ้น
อืม
ชัดขึ้น หรือเขาได้มีการฝึกฝนมากขึ้น
อืม
ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ที่ทำให้มันมีความแตกต่างกันเกิดขึ้น อันนี้จะว่าไปแล้วก็เหมือนพ่อครัวที่บอกเลยค่ะพี่ท็อปขึ้นอยู่กับการปรุงเลยค่ะว่าเราจะสัดส่วนจะเล็กจะน้อยจะมากจะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม แสดงว่าทีมหลังบ้านโปรดิวเซอร์ครีเอทีฟจึงเป็นคนที่ทำงานหนักมากที่สุดในรายการประเภทนี้เลยถูกถูกต้องไหม
ค่ะ ถูกค่ะรวมถึงตัดต่อด้วยค่ะพี่ท็อปเพราะว่า
อืม ต่อต่อ
ใช่เพราะในทุกวันนี้ค่ะคือคือเรามีสื่อในมือมาเยอะมากใช่ไหมคะ
อืม
YouTube เอ่ย Facebook เอ่ย Twitter เอ่ยอะไรก็เอ่ยก็ตามเลยค่ะคือยุคปัจจุบันถ้าการตัดต่อมีผลมากในการที่จะดึงให้คนเข้ามาสนใจเป็นตัวเล้าที่ทำให้คนสนใจและเข้ามาดู
อืมนะครับหมายความว่าโอเคถ้าเกิดว่าใน YouTube คนอาจจะตัดกันประมาณหนึ่งแหละแต่พอมันขึ้นแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มใหญ่แบบทีวีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การการบิวอารมณ์การนำเสนอเรื่องหรือว่าพอพูดถึงตรงนี้ปั๊บ insert ภาพมาปุ๊บมันบิวอารมณ์มันได้ความรู้สึกมากกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมนะครับนั่นก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง
แล้ว ใช่แล้วก็สำหรับในส่วนของทีวีอะค่ะอีกอีกอย่างนึงก็คือเป็นเรื่องของอย่างที่พี่ท็อปบอกว่าค่ะหลังบ้านมันต้องมีทำการข้อมูลพอสมควรมันเป็นเรื่องของ in fact มันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือมันเป็นเรื่องของการมีการเซ็นเซอร์มันมีมาตรฐานแต่ว่าอาจในส่วนของออนไลน์อะค่ะเราอาจจะยังไม่มีมาตรการในในการเซ็นเซอร์หรือในการที่ที่มาดู
อืม
ตรงนี้ค่ะในมาตรฐานตรงนี้สักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดทำทีวีไปแล้วเนี่ยข้อมูลต่างๆเราต้องมีการเช็คหรือมีการทำกันบ้านพอมากพอสมควรเพราะเราต้องมีความรับผิดชอบในส่วนที่เรานำเสนอไปด้วยว่าอันนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ มันเป็นความจริงนะมันเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือได้นะ
อืมนะครับก็มีการกรองมาหลายๆส่วนนะครับและแน่นอนที่สุดเราจะเห็นว่าหลักๆใหญ่ๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นความเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นชีวิตโศกเศร้าชีวิตรันทดการต่อสู้มาในอดีตชีวิตลำบากมันเป็น
ค่ะ
ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบสูตรผสมเป็นเป็นส่วนผสมที่สำคัญเลยอะของรายการประกวดร้องเพลงเป็นเป็นเพราะอะไรฮะน้อง
ในมุมของน้องเฉยๆนะคะน้องน้องขอใช้ขออนุญาตให้ใช้ในมุมของน้องละกันคือจริงๆอ่ะทุกคน ทุกคนทุกคนเลยค่ะมีทั้งความสุขความทุกความสนุกความสนานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการสร้างในการที่เราจะทำให้คนจดจำคนใดคนหนึ่งเนี่ยน้องไม่ได้ใช้ว่าเป็นความดราม่าหรือความโศกเศร้าหรอกแต่ทุกคนมีเรื่องราวของตัวเอง
อืม
มากกว่า ทีเนี้ยค่ะผู้เข้าแข่งขันที่เขามีความฝันเนาะหรือเขามีความตั้งใจจะเป็นศิลปินเขาก็มีความตั้งต้นมีการพยายามมีมีเส้นทางของเขาที่กว่าเขาจะมาทุกวันเนี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ เราอยากเอาใจช่วยเขาจังเลยอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าอยากเล่าเรื่องนี้ให้กับทางบ้านได้ฟัง
อืม อืม
เพราะว่าน้องเชื่อว่าถ้าเกิดเราได้ฟังเรื่องราวของเขาแล้วเนี่ยทางบ้านก็เองก็อาจจะรักเขาเหมือนที่เรารักก็ได้
อืม
แต่ในขณะเดียวกันถ้าคนไหนที่ไม่ไม่ชีวิตอาจจะโปรยด้วยดอกกุหลาบเขาอาจจะบุญสะสมบุญดีเก่ากลับมาในในชาติแต่ก็ตามหรือว่าในเส้นทางชีวิตในครั้งนี้คือประสบความสำเร็จได้ง่าย เราก็ไม่ได้ใส่อะไรที่มันจะต้องเป็นฝืนหรือยัดเยียดเข้าไปจริงๆสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นการแนะนำตัวที่อาจจะเป็น
อืม
วี ที อาร์ หรือการพูดคุยอะค่ะเราต้องเราจะนำเสนอในสิ่งที่เป็นตัวตนของแต่ละคนให้มากที่สุดมากกว่า
อืมนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ค่อนๆไปทางแบบว่าเหมือนชีวิตรันทดประมาณแนวนี้
อ่าถ้าถ้าถ้าสมมติเฉยๆนะคะว่าถ้าเป็นลูกทุ่งนะคะก็อาจจะ อาจจะเป็นในส่วนของความลำบากในชีวิตเยอะนิดนึงเพราะด้วยความที่เส้นทางของคนที่ร้องเพลงก็ก็อาจจะยังตามหาความฝันอาจจะยังใช้ชีวิตยังดำรงอย่างลำบากอาจจะต้องเลี้ยงดูครอบครัวหรืออาจจะต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างอยู่นั่นคือเหตุผลหนึ่งที่เขารู้สึกว่าการได้ทำงานในวงการอาจจะมีรายได้เยอะอาจจะทำให้สามารถดูแลครอบครัวได้
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ค่ะมันก็เป็นสิ่งที่เอ่อเป็นการเล่าให้สู่กันฟังว่าที่ที่เขาเนี่ยอยากเป็นนักร้องเพราะอะไรและเขามีสิ่งไหนที่เขาจะอยากให้ดูแลอยากรับอยากจะต้องรับผิดชอบอยู่เรื่องเรื่องตรงนี้ที่เรานำเสนอขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่ารักเขา แล้วก็ส่งเสริมเขาแล้วก็ตามเชียร์เขา
อืมนะครับงั้นพี่ก็ถามเลยแล้วกันว่าในฐานะที่เป็นคนผลิตรายการนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันต้องมีจุดสุดยอดหรือว่าจุดสุดท้ายของการเป็นผู้เข้าประกวดอ่ะจะเป็นตำแหน่งจะเป็นรางวัลอ่ะที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรก็ตามแต่รับรางวัลอะไรกันไปนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอยากจะให้มาประมวลว่าเขาจะได้อะไรนอกเหนือจากเงินรางวัลมั้ยมันคือหรือว่าเราแค่อ่ะทำไปเพื่อที่จะแบบวันนี้คือกะมันเกมมันคือเกมการแข่งขันคือท้ายที่สุดคุณชนะคุณก็ได้รับรางวัลอ่ะหนึ่งล้านบาทอ่ะจบกันไปหรือคนที่มาตามความฝันเนี่ยเขามาตามความฝันเพื่อที่อยากอยากจะเป็นนักร้องจริงๆครับ
อ่าจริงๆแล้วมีหลายมีหลายแบบมากเลยค่ะพี่ท็อปบางคนก็แค่แค่อยากจะได้ร้องเพลงแล้วมีความสุข อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของในรายการ
อืม แค่นั้นเอง
อยากจะมาใช่บางคนอยากจะมาอยากจะมาเจอครูสลาแล้วแบบครูอยากแบบชอบเพลงของครูมากเลยอยากจะช่วยอยากจะให้ครูมาให้กำลังใจว่าสิ่งที่เขาได้ร้องไปเนี่ยครูฟังแล้วถ้าสมมติว่า ครูเป็นครูเพลงอ่ะครูแนะนำหน่อยสิว่าเขาต้องปรับปรุงตรงไหนยังไงต่อ
อืม
คืออย่างนั้นคือสิ่งที่เขาต้องการเป็นส่วนหนึ่งบางคนก็มาร้องเพลงเพื่ออยากได้รายได้เพราะว่าชีวิตของเขา อยู่ได้ด้วยความสามารถของเขาที่พรสวรรค์ที่มอบให้เขามา เขาหา หารายได้มีอาชีพจากการประกวดร้องเพลงจากการเป็นนักร้องในเวทีต่างๆเพื่อเอาเงินตรงนี้ไป
อืม
support ครอบครัว
อืม
ในขณะเดียวกัน แน่นอนค่ะชื่อเสียงทุกคนอยากได้เพราะว่าเมื่อเมื่อใดก็ตามที่มีชื่อเสียงอันนำมาซึ่งงานจ้างและรายได้ที่เขาจะสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้
อ๋อ อ๋อครับพี่ท็อปพอเข้าใจแล้วคือถ้าเกิดเขาอาจจะไม่ได้ไปถึงจุดสูงสุดของของการประกวดแต่ว่าท้ายที่สุดได้ออกทีวีพอได้ออกทีวีเสร็จก็หมายความว่าคนได้เห็นก็อาจจะมีงานจ้างไปร้องตามงานต่างๆแบบนี้ก็เป็นผลพลอยได้จากการที่เขามาออกรายการ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ส่วน ผู้เข้าแข่งขันที่เป็นนักล่าเราใช้คำว่าเป็นนักล่ารางวัลก็มีค่ะที่สะสมถ้วยรางวัลเยอะๆนั่นก็เป็นความพึงพอใจของเขาอีกแบบหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาได้สะสมถ้วยเป็นรางวัลเกียรติยศของเขาและเป็นความภาคภูมิใจ
ฮะ อืม
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็มีทุกแบบทุกแบบทุกสไตล์
แต่ มีทุกแบบ นะคือบางคนก็คือเอาแค่เอาเป็นนักล่ารางวัลอย่างเดียวฉันไม่ได้สนใจว่าฉันอยากจะเป็นศิลปินจริงๆก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อืมนะครับเห็นล่าสุดนี้นะครับสำหรับ Golden Song ที่ประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยก็มีเรื่องของคุณลุงแก่มากๆนะครับอายุไม่เป็นอุปสรรคเลยแต่ว่าอยากจะสานฝันที่ตัวเองอยากเป็นนักร้องนะครับพี่ท็อป
<laughs>
insert ภาพนี้ครับที่เอามาจากทาง Facebook Fanpage ของ The Golden Song ก็มีคุณลุงคนหนึ่งใช่ไหมครับคนนี้นี่จำได้ไหมครับอายุ
ค่ะ คุณปู่ใช่ไหมคะอายุเก้าสิบสองปีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับมาสมัครเพื่อออดิชั่นมาประกวดร้องเพลงในรายการนี้
ค่ะ
ตอนที่คุณลุงส่งมานี่เป็นไงทีมงานตกใจเลยมะอายุเก้าสิบกว่า
จริงๆต้องขอกราบขอบพระคุณแฟนรายการทุกท่านมากค่ะว่าที่ให้ความสนใจรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะมากโดยเฉพาะในซีซั่นสามทั้งซีซั่นสองและซีซั่นสามนะคะมีคุณปู่คุณตาคุณยายคุณย่าคุณลุงที่แบบอายุเยอะๆเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบให้ความเมตตาในการชมรายการแล้วก็สมัครเข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรน้องเชื่อว่าด้วยด้วยส่วนหนึ่งอะค่ะคือท่านคงคิดถึงทวินหาอดีตในสมัยก่อนบรรยากาศความมีความสุขในการได้ฟังเพลงการได้ร้องเพลงหรือการได้มีโอกาสที่จะมายืนอยู่บนเวทีนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากๆกับรายการค่ะที่ท่านได้เข้าสมัครเข้ามาถามว่าเราตกใจไหม
อืม
จริงๆไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่เพราะว่าด้วยโดยโดยฐานแฟนคลับของของของในรายการนะคะที่อยู่ใน Facebook ในแฟนเพจรายการนะคะเราก็จะได้เจอแฟนๆรายการที่เป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่แล้วเรื่อยๆและท่านก็มีการพูดอยู่แล้วว่าเอ้ยอยากมาสมัครอยากมาสมัครซึ่งตรงนี้พวกเรายินดีและเปิดรับจริงๆค่ะถ้าเกิดว่า
อืม อืม
ท่านมีความสนใจแล้วก็อยากจะมาสมัครเราเราเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ทุกท่านที่เพราะเรารู้ว่า คือเวทีเพลงเพราะอะค่ะเป็นเวทีหนึ่งที่น้องสัมผัสได้แตกต่างจากเวทีการประกวดร้องเพลงอื่น คือรายการเวทีอื่นที่น้องทำอะในหลายรายการเนี่ยสิ่งที่เขาอยากได้มากที่สุดคือ
อืม
การเอาชนะแต่เวทีเพลงเพราะน้องรู้สึกได้ถึงความเป็นครอบครัวความรักในเพลงเก่าความรักในเพลงสุนทราภรณ์ความรักในเพลงลูกกรุงเพลงที่เขาได้เจอกันเขาได้ยิ้มกันเอ้ยเธอร้องเพลงอะไรเธอมาเพลงอะไรเธอร้องแบบไหนยังไง
อืม อ๋อ
มันเป็นเหมือนสมาคมมันเป็นเหมือน มันบรรยากาศของคนที่รักเพลงเก่าเพลงบทเพลงทองคำทุกคนได้มาเจอกันและมีความสุขด้วยกันเชียร์กันเฮ้ยเป็นกำลังใจให้นะเฮ้ยร้องเพราะมากเลยชื่นชมกันซึ่งซึ่งแตกต่างจากเวที อื่นๆที่ทุกคนจะแบบนั่งต่างคนต่างแยกต่างคนต่างซุ่มซ้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นมันทำให้เรารู้สึกว่าเอออันนี้เป็นครอบครัวของ The Golden Song จริงๆเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วท่านเนี่ยก็คงอยากมายืนร้องเพลงแล้วคิดถึงคิดถึงอดีตที่เขาเคยมีความสุขที่ท่านเคยแบบ
อืม
ได้ยืนร้องเพลงในสมัยก่อนแล้วมีความสุขบรรยากาศที่ท่านเคยเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยินดีแล้วก็แล้วก็ ดีใจค่ะที่ท่านได้เมตตาในรายการ
อืมนะครับนะบรรยากาศออดิชั่นนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าก็มีหลายคนหลายๆ gen เข้ามานะครับ
ค่ะ
การออดิชั่นเนี่ยนะครับมันมัน เขาเรียกว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงฮะสำหรับคนที่เออสมมติอ่าดูอยู่ว่าฉันก็อยากจะไปฉันก็อยากจะไปแต่ว่าโอ้ฉันก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะออดิชั่นแล้วมันจะยากไหมหรืออะไรเงี้ยในฐานะที่เป็นโปรดิวเซอร์ครับทั้งสองรายการเลยนะครับโดยเฉพาะ The Golden Song เนี่ยต้องมีการออดิชั่นก่อนอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะเข้ามาสู่รายการจริงๆมีการบันทึกเทปแล้วก็ร้องจริงๆเนี่ยนะครับการเตรียมตัวของคนที่จะมาออดิชั่นเนี่ยมากน้อยขนาดไหนฮะ
ค่ะ อ่าจริงๆแล้วการเตรียมตัวของการออดิชั่นนะคะก็คือหนึ่งก็คือเลือกเพลงที่ตัวเองชอบฟังเพลงเยอะๆนะคะแล้วก็ พอเป็นเพลงบทเพลงเก่าที่เป็นคอนเซ็ปต์ของรายการอาจจะต้องดูในเรื่องของการออกเสียงอักขระภาษาไทยให้ชัดนิดนึงนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือ มีความสุขกับการร้องเพลงแค่นี้เลยค่ะแล้วเดินเข้ามาได้เลย
แค่นี้เองเลยนะอ๋อนะโอเคแล้วเขาต้องเตรียม
ใช่ค่ะ
sound เตรียม backing track หรืออะไรเงี้ยไหมฮะหรือร้องเสียงสด
ไม่ น้องร้องเสียงสดได้เลยค่ะเพราะว่าในรายการเนี่ยเราจะมีคุณเจี๊ยบนนทิยาที่เป็นครู ดูในเรื่องของการร้องใช่ไหมคะแล้วก็มีครูหนึ่งซึ่งเป็นผู้ช่วยของครูเจี๊ยบอีกคนหนึ่งเป็นครีเอทีฟของของรายการซึ่งก็จะมีเปียโน
อืม อ่า
ซึ่งเวลา ผู้เข้าแข่งขันแต่ละท่านเข้ามาสมัครเราก็จะเล่นคอร์ดเปียโนแล้วกดคอร์ดเปียโนให้ได้เลยเพื่อให้เสียงเนี่ยสามารถเข้ากับกับผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนได้
อ๋อ
ได้เลยไม่ต้องเตรียม backing track มาหรือถ้ามี backing track ส่วนตัวที่แบบมั่นใจอยู่แล้วว่าอันนี้เป็นเพลงเอกของฉันเป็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 นบทเพลงประจำของฉันเป็นบทเพลงประจำตัวแล้วและอยากจะนำมาเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องลำบากไม่ต้องลงทุนในการไปทำเพลงเพราะว่าอันนี้เรามีเปียโนแล้วก็เราสามารถช่วยกดให้ได้ใน
อ่า อืม อ่า
ระหว่างออดิชั่น
ครับ พี่ทัพถามอันนี้ต่อครับเพราะว่ามันเป็นข้อที่เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ในส่วนของคนดูเนี่ยนะครับเขาดูเนี่ยเขาก็มีการเชียร์เชียร์คนนั้นเชียร์เด็กคนนี้คนนี้มันร้องดีกว่าคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วท้ายที่สุดเนี่ยพอมันเกิดความไม่ตรงใจของคนดูขึ้นมา
ค่ะ อืม
คนที่เชียร์ฝั่ง มุมแดงกับมุมน้ำเงินเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีประเด็นที่ก่อความไม่เข้าใจกันฉะนั้นการตัดสินเนี่ยแน่นอนที่สุดอย่าง
ค่ะ
The Golden Song เนี่ยก็มาจากการตัดสินของของคณะกรรมการสี่คนสี่ท่านนะครับแล้วก็อาจจะมีคุณหนึ่งจักรวาลที่มาช่วยออก
ค่ะ
ความคิดความเห็นเอออย่างเงี้ยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับในมุมของโปรดิวเซอร์เนี่ยรู้สึกกดดันมาเพราะบางทีเนี่ย
ความคิดเห็น ค่ะ
ความเขาเรียกว่ากองเชียร์เนี่ยมันก็มาหลากหลายช่องทางนะทั้งทางออนไลน์ใน Twitter Instagram ใน Facebook ที่เขาก็มาเชียร์ว่า ต้องคนนี้สิทำไมไม่เป็นคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมองไงฮะกับการตัดสินในแต่ละครั้ง
ก็อย่างอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านมากที่ที่ติดตามรายการแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆผู้เข้าแข่งขันทุกทุกคนค่ะคือสิ่งหนึ่งในการแข่งขันนะคะ แน่นอนว่าบทเพลงในแต่ละบทเพลงที่ผู้เข้าแข่งขันได้ร้องเป็นสิ่งที่ดีและเขาทุกคนล้วนมีความสามารถยิ่งบุคคลที่ผ่านเข้ารอบลึกๆมาได้แสดงว่าเขาได้ผ่านการพิสูจน์ตัวเองในหลายรอบหลายๆเพลงและหลายๆผู้เข้าแข่งขันแล้ว
อืม
ทีนี้ค่ะในเรื่องของการแข่งขันนะคะ ใช่ค่ะที่ในในแต่ละครั้งเนี่ยผู้เข้าแข่งขันจะมีการทำเขาเรียกว่ามันเหมือนแข่งยิมนาสติกอะ
อืม
การแข่งยิมนาสติกเนี่ยการที่ร้องแต่ละครั้งหรือการที่เราแสดงแต่ละครั้ง เราใช้คำว่าใครพลาดน้อยมากที่สุดในบทเพลงนั้น
ใครพลาดน้อยที่สุด
ในบทเพลงนั้น
ในในในบทเพลงนั้นหมายความว่า
ณวินาทีนั้นของการ
ในอืม
on stage ทีนี้ทีนี้ค่ะมันก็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 เป็นไปได้ค่ะว่าคือสมมุติว่าอย่างน้องเนี่ยน้องก็น้องอาจจะในใจน้องท่านนั้นเป็นกรรมการน้องก็รู้สึกว่าอ๋อรอบนี้คนนี้น่าจะได้รอบหน้าเขาน่าจะได้อีกแต่ปรากฏว่ารอบหน้าเขาพลาด
อ๋อ
แต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้ที่เรายังรักเราเราเรายังชื่นชมกับผลงานของเขาในรอบนี้
อืม อ๋อเพราะคนไปยึดติดกับว่าอ๋อครั้งที่แล้วนี่เคย ชอบน้องคนนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยพอรู้สึกว่ารอบต่อไปเนี่ยเขาจะต้องทำได้ดีแต่เขาอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ารอบที่แล้วเขาเลยอาจจะเสียคะแนนไปในรอบต่อต่อไปถูกไหม
อืม จริงๆมันมันมันไม่ใช่คะแนนสะสมเนอะเราเรียกว่าพอเราแข่งเสร็จปุ๊บเราเคลียร์แต้ม
อืม อ่า
เป็นเป็นเพลง by เพลงเป็นเป็น one by one ทีเนี้ยค่ะก็เป็นเป็นไปได้อยู่แล้วคือคือในสิ่งที่ในรอบก่อนอะน้องอาจเพราะคนก็ต้องยอมรับอยู่แล้วว่าว่าน้องเขาร้องได้ดีจริงๆแล้วก็เหมาะกับเขาจริงๆแต่พอมาในรอบใหม่เราก็ต้องลบแต้มเก่าต้องลบภาพเก่าและ
อืม อืม
ว่ากันด้วยใน on stage ณเวลานั้น
อืม
สี่นาทีนั้นที่ร้องกับสี่นาทีนั้นที่ร้องของแต่ละคนที่เกิดขึ้น โดยที่เราต้องมีใจเป็นกลางว่าเออเชียร์ก็เชียร์รักก็รักนะแต่ว่าความยุติธรรมของเพลงเพลงต่อเพลงอะค่ะมันก็เกิดขึ้นเหมือนคนเราวิ่งอะค่ะพี่ท็อปการวิ่งแข่งในแต่ละครั้งเราไม่สามารถวิ่งในความเร็วที่เท่ากัน
อืม
ทุกครั้งได้ เหมือนกัน
อืม ครับ
อยู่ที่ว่าใครจะยังคงรักษาฝีเท้าใครจะยังคงรักษามาตรฐานแล้วก็ มันเป็นเรื่องของโจทย์ในแต่ละรอบซึ่งโจทย์ก็จะมีความเปลี่ยนแล้วก็
อืม
มีการปรับมีการเปลี่ยนในของโจทย์ในแต่ละรอบซึ่งซึ่งการที่เป็นศิลปินแน่นอนเขาเขาจะอาจจะมีสิ่งที่เขาถนัดมากที่สุดแต่ขณะเดียวกันถ้ามีโจทย์เข้ามาเขาก็ต้องมีการพัฒนา แล้วก็ปรับแล้วก็ โชว์ความสามารถ performance ให้ดีที่สุด
อืม ครับ ล่าสุดต้องแสดงความยินดีกับเรตติ้งเมื่อช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับ นั่นก็คือดวลเพลงชิงทุนที่อ่าคว้าแบบว่าเรตติ้งไปที่สามกว่าเลยนะครับถือว่า
ขอบคุณค่ะ แตะสี่แล้วนะคะพี่ท็อปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
จะแตะสี่สี่แตะสี่แล้วด้วยนะฮะโหสุดยอดเลย
ใช่ค่ะ
ยังยังรายการเนี้ยดวลเพลงชิงทุนเนี่ยทำไมแบบว่าเรตติ้งมันแบบว่ากระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมขึ้นมากๆเลยอ่ะ
ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องเรียกว่าขอบขอบคุณแฟนรายการทุกๆคนที่ให้ความเอ็นดูรายการนะคะที่มามาชมรายการเยอะแล้วก็ส่วนที่สองก็คือคือปกติอะค่ะถ้าจะดูไปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผังพี่บอยถกลเกียรติได้จัดมาเอาใจแฟนรายการเอาใจแฟนช่องวันโดยเฉพาะคือต่อดูดนเพลงชิงทุนปุ๊บก็จะสามารถดูละคร นะคะตอนนี้ก็มีละครต่อเป็นแคนลำโขงได้เลยซึ่งก็จะเป็นกลุ่มของ
อืม
พี่ๆน้องๆที่ชอบดูรายการดนเพลงแล้วก็ต่อด้วยละครกลุ่มเดียวกันได้เลย
อืมนะ
ก็เรียกว่าดูกันยาวต่อเนื่อง
ดูกันยาวต่อเนื่องแล้วก็เรียกว่าได้ฐานก่ลุ่มทั้งกลุ่มละครเอากลุ่มที่ชอบรายการมันก็แบบว่า
ใช ค่ะ ค่ะ
Impact กัน แบบนี้เป็นต้น
ใช่เอื้อต่อกันค่ะแล้วก็ส่ง
อืมนะครับซึ่งแน่นอนนะครับก็คือตอนนี้ก็คืออ่าช่องวันเองก็มีส่วนผสมสำคัญก็คือรายการประเภทอย่างเงี้ยบวกกับเรื่องของละคร แล้วก็รายการวาไรตี้อื่นๆด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ของวงการทีวีดิจิตอลเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่ารายการประเภทการแข่งขันการประกวดแบบนี้เป็นเรื่องที่เป็นเมนหลัก แต่นี้มันก็เลยมองย้อนกลับไปคือประเภทรายการมันก็มีหลากหลายนะทำไมรายการเกมโชว์รายการทอล์กโชว์ณเวลานี้มันจึงไม่ได้รับความนิยมเหมือนกับเมื่อ
อืม
ห้าปีสิบปีก่อนที่แล้วที่มองรู้สึกหูแล้วเปิดไปก็เจอแต่เกมโชว์ทั้งนั้นเลย
อ่าในมุมของน้องเฉยๆนะคะน้องว่าเกมโชว์ก็ยังเป็นที่สนใจอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังรออยู่ว่าเอ๊ะจะมีเกมโชว์แบบไหนที่ที่ทำให้เอาใจหรือชนะใจของผู้ชมรายการได้อยู่ซึ่งอ่าเดี๋ยวน้องทำล่าสุดเนี่ยค่ะน้องทำรายการจริงจริงจริงค่ะเธอ
อืม
ไม่รู้ว่าพี่ท็อปได้มีโอกาสได้ชมหรือ
อ่าได้ได้เปิดปะยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่ค่ะอ๋อหมายความว่าอันนี้คือน้องทำเป็นโปรดิวเซอร์รายการนี้ด้วยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือเป็นคือนโยบายของพี่บอยถกลเกียรติคือเขาเอ่อเขาบอกว่าเขาเนี่ย เอ่ออยากทำรายการที่ให้ทุนการศึกษาเด็กแล้วก็รู้สึกว่ารายการประกวดร้องเพลงก็เริ่มเยอะแต่เราไม่มีรายการเชิงวิชาการเลยเนอะพี่อยากทำรายการประกวดรายการแข่งขันเชิงวิชาการและให้ทุนการศึกษาเด็กที่เรียนดีแต่ยากจนอันนี้คือนโยบายที่ที่ที่ทำมา
อืม อืม
ซึ่งด้วยส่วนหนึ่งตัวน้องก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งได้รับทุนการศึกษามาตลอดชีวิตเหมือนกันก็รู้สึกดีใจค่ะที่มีโอกาสที่แบบเออเหมือนเรา
อืม
เหมือนเราที่เคยเราเป็นคนได้อะตอนนี้เราเป็นคนที่จะมอบโอกาสให้คนอื่นได้บ้าง
อืม
ก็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 เลยเอามาก็มามาคนคุยกันมีการคัดเลือกเด็กส่งหนังสือไปตามโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศแล้วก็ให้โรงเรียนนะคะส่งมาว่าเด็กโรงเรียนไหนบ้างที่มีความประพฤติดีเรียนดีจะขาดทุนแต่ขาดทุนทรัพย์และแต่ละคนมีความถนัดด้านด้านด้านวิชาอะไรเพราะว่าในแต่ละวิชาก็จะมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันแล้วก็มีลักษณะวิชาการที่ไม่เหมือนกันและหลังจากนั้นแล้วก็ทำมานำมาเป็นนำเสนอว่าเออแต่ละคนเนี่ยเก่งเรื่องอะไรนะแล้วเขาขาดแคลนเรื่องอะไรนะเขามีความเป็นคนดีอะไรนะแล้วก็เราควรจะส่งเสริมทรัพยากรของมนุษย์ของของประเทศเราได้อย่างไรด้วยวิธีไหนอย่างไรบ้างค่ะ
อืม อืม อืมนะครับพี่ท็อปเปิดผ่านดูความรู้สึกโอ้โหอย่างเช่นอ่าคำคำถามภาษาไทยนี่คำภาษาไทยยากมากนะแต่ว่าเด็กก็เก่งเหมือนกันแสดงว่าเขามีพรสวรรค์มากๆอ่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่คือหนูว่าเด็กเด็กค่ะมีความรักมันคือมันคือเกมเกมหนึ่งเหมือนกันที่ทุกวันนี้ทุกคนก็ติดเกมทุกคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วเราแค่นำมานำสิ่งที่เขาถนัดนำสิ่งที่เขาเก่งมา
อ่า
present เป็นเกมเฉยๆซึ่งน้องมองว่าในอนาคตเกมโชว์ก็อาจจะกลับมาก็ได้เพราะว่ามันก็เหมือนเทรนด์เสื้อผ้าค่ะพี่ท็อป
อืม
ที่คุณเป็นยุคของคุณปู่คุณย่าก็เป็นพอผ่านไปก็มาดังฮิตอีกในยุคของคุณพ่อคุณแม่ดังผ่านไปอีกก็มาฮิตอีกในรุ่นของเราหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นลูกหลานเราก็อาจจะวนกลับมาอีกก็ได้มันก็เป็นเทรนด์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเช่นกันค่ะ
อืม เช่นกันนะมันก็เป็นยุคและเป็นสมัยนะครับอ้อวันนี้เราได้เคลียร์ประเด็นชัดเจนแล้วนะครับว่าทำไมทำไมรายการประกวดเนี่ยจะต้องมีทุกช่องและก็ทำไมทำไมจึง
ใช่
ได้รับความนิยมนะครับอย่างต่อเนื่องกันมายาวนานแล้วก็ไม่ได้รับความนิยมแค่อันดับรองๆนะบางรายการเนี่ยเรียกว่าแซงหน้าละครไปเลยหลายหลายช่วงเท่าตัวทีเดียวแหละนะครับวันนี้ได้ฟังแล้วนะครับมุมมองวิธีการคิดในการทำคอนเทนต์รายการประกวดนี้นะครับจากช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ขอบคุณน้องมากๆนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับพี่ท็อปนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะพี่ท็อปค่ะขอบคุณมากนะคะที่ให้เกียรติค่ะ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าดูแล้วชอบเนื้อหาเรื่องราวที่เรานำเสนอในช่อง Why Us นะคะ ช่วยกันกดถูกใจ ใน Facebook ของ Why Us หรือถ้าในช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามกันนะคะ กดค่ะ ชอบกดค่ะ ถูกใจติดตาม ถูกใจติดตาม สนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ บ่อยๆ สม่ำเสมอ ถูกใจติดตาม ถูกใจแล้วก็ติดตามค่ะ